เรื่องที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก็คือเรื่องหน้ากากอนามัยนะครับ หน้ากากอนามัยไม่ใช่ผ้าอนามัย นะครับนะครับเฮโรอีนไม่ใช่แป้งนะความหมายเดียวกันนะ คนที่โดนเพ่งเล็งก็คือรัฐมนตรีแป้งมันนะครับโดนเล่นหนักอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งรัฐมนตรีก็ออกมาติดปฏิเสธแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายเทพ ผู้สมัครสสพรรคการเมืองพรรครัฐบาลสุราษฎร์ธานีแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนายบอย นะกกตร.โรงพักหนองปือนะฮะ นะครับตอนนี้ก็ทั้งรัฐมนตรี นะครับทั้งผู้สมัครสสพรรครัฐบาลนะฮะ ก็คือนายเทพหรือพี่เทพแล้วก็เสร็จแล้วก็นายบอยต่างก็ปลัดกันพลวันครับ นะครับพลวันเลยครับตอนนี้นะฮะ นะครับตัวละครก็ออกมาเยอะแยะนะครับบางสื่อบางสำนัก ก็ทำเป็นผังมาเลยคนนั้นเป็นคนนี้นายบอยเป็นใครนะ นายบอยคือเป็นใครมาจากไหนเป็นเจ้าของตลาด สนิทกับตำรวจคนไหนนะครับทนายความของนายบอยเป็นทนายเสื้อแดงมาก่อนเสื้อส้มแกนนำเสื้อนปช.นะครับ พาราดอนภาพมาจากไหนไทยรักไทยมาจากกลุ่มนายสมศักดิ์พลังประชารัฐอะไรมัชฌิมา นะครับ นะ รัชตงรัชตะอะไรโอ้ยมากันเยอะแยะ นะครับตัวละครต่างๆทางการเมืองเกี่ยวกับเรื่องการนะครับถูกกล่าวหาว่ากักตุนหน้ากากซึ่งจริงหรือเท็จไม่มีใครทราบ นะกักตุนหน้ากากขายหน้ากากเกินราคาควบคุมนะค้ากำไรเกินควรนะครับส่งออกโดยไม่รับอนุญาต นะครับหลายเรื่องหลายราวหลายข้อหาตามข่าวแต่ก็ยังไม่เห็นมีการแจ้งข้อหาเลยแม้แต่ข้อหาเดียวมีแต่ข้อหาโกหกตอแหลก็คือข้อหากฎหมายคอมพิวเตอร์ นะซึ่งเป็นข้อหากระจอกกระจอกงอกง่อยนะกฎหมายคอมพิวเตอร์รับสารภาพก็รอการลงโทษ ตอนนี้นายบอยก็โดนข้อหาเดียว ล่าสุดมีข่าวบอกนายสมชัย ศรีสุทธิยากรไปร้องเรียนที่กรรมาธิการปราบโกงกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับก็ว่าจะต้องสอบอะไรต่างๆมากมายโดยเฉพาะเส้นทางเงิน เราคงจะเห็นนะครับว่ามันมีเส้นทางเงินว่ามีเงินเข้าออก300กว่าล้านของนายบอยอะไรต่างๆรายงานข่าวลึกๆจริงหรือเท็จไม่รู้ไม่กล้ายืนยันเดี๋ยวติดคุกนะครับเขาบอกว่า ไอ้ statement ต่างๆเนี่ย เป็นของจริงหรือของปลอมหลายๆฝ่ายบางคนบอกว่าผมได้ทราบข่าวมาบอกเป็นของปลอมบางคนบอกของจริง นะครับถ้าของปลอมนี่ก็แสดงว่าอะไรฮะ ก็ถือว่าเป็น18มงกุฎ19หัวมังกรนะครับก็คือเป็นการฉ้อโกงประชาชนนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นจริง อย่างที่ตามข่าวว่า นายบอยอาจจะถูกตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มหรือเปล่า ว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนปลอมเอกสารสิทธิ์ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมโอ้ยนี่จะโดนหลายอย่างนะ แล้วเสร็จแล้วก็จะไปโดนความผิดมูลฐานตามกฎหมายฟอกเงินแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบเส้นทางเงินแล้วต้องมีการยึดทรัพย์ นะถ้าแบบนั้นนี่จะโดนหลายข้อหานะ1พรบคอม2ฉ้อโกงประชาชน3ปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม นะ4ฟอกเงินโอ้โหนี่ติดคุกหัวโตนะ ถ้าสมมุติเป็นอย่างนั้นจริงนะบอยอาจจะโดนข้อหาเยอะแต่เราไม่ทราบนะ อันนี้ก็รายงานข่าว นะครับเขาว่าอย่างนั้นลึกๆนะที่ผมได้ข้อมูลมานะถ้าจะเอาจริงเอาจังเนี่ยบอยอาจจะโดนหลายข้อหาหรือเปล่าตำรวจกำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะแต่บอยก็บอกว่าบอยเป็นคนซื่อ นะตำรวจนายตำรวจใหญ่คนหนึ่งออกมาให้สัมภาษณ์สื่อบอกบอยเป็นคนซื่อนั่งร้องไห้ทั้งคืนเลย นะครับเป็นคนซื่อนะครับนั่งร้องไห้ทั้งคืนนะครับผมไม่รู้ว่าตำรวจคนนี้ได้เอาทิชชู่ให้บอยหรือเปล่า นะครับนั่งร้องไห้ทั้งคืนเนี่ยน้ำตาคงแย่หมด นะฮะคืออยากจะ กราบเรียนพี่น้องประชาชนในฐานะเป็นทนายความมา35 ปีเนี่ย ผู้ต้องหาที่นั่งร้องไห้ทั้งคืนนะ คือไม่เกี่ยวกับนายบอยนะประสบการณ์ผมเนี่ยส่วนใหญ่ที่นั่งร้องไห้ทั้งคืนเนี่ยมักจะทำผิดจริงแล้วก็กลัวติดคุกก็เลยนั่งร้องไห้ทั้งคืนขอความเห็นใจจากตำรวจช่วยแจ้งข้อหาเบาๆหน่อยนะ ข้อหาอะไรหนักๆก็ลดลงหน่อยอย่าแรงนัก มาเพราะกำลังเสียใจร้องไห้ นะครับไม่มีแล้วครับ ถ้าเป็นคนซื่อๆจะร้องไห้ทำไมอ่ะเหมือนผมเนี่ยจะมีคนมาจับผมหาว่าผมกักตุนหน้ากากนะผมไม่ร้องไห้แต่ผมหัวเราะ นะถ้าผมเป็นคนซื่อผมต้องหัวเราะเลย <laughs> มาจับกู กูไม่ได้กักตุนหน้ากูไม่ได้กักตุนหน้ากาก ไม่ <coughs> ได้ส่งออก นะไม่ได้หลอกลวงประชาชน นะครับจะไปร้องไห้ทำไมล่ะคนร้องไห้คือคนกลัวติดคุก นะครับคนกลัวติดคุกเท่านั้นถึงร้องไห้ผู้ต้องหาที่ร้องไห้ทั้งหลายเนี่ยคือทำจริงเช่นถูกจับยาเสพติดอย่างเงี้ย จับได้พร้อมของกลางต้องติดคุกติดตารางก็ร้องไห้ศาลจำคุกประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยเงี้ยร้องไห้เพราะเบื่อไม่อยากอยู่ตลอดชีวิต นะครับ นะร้องไห้คือเสียใจในสิ่งที่ตัวเองทำผิดไปนะผมก็ไม่เข้าใจว่าตำรวจท่านนี้ไปจบที่ไหนมาเนี่ยบอกว่า นายบอยร้องไห้แสดงว่าเป็นคนซื่อไม่ใช่หรอกกลัวติดคุก นะ เนี่ยถามผมเนี่ยผมเป็นทนายมา35 ปีเนี่ยนะเวลาพาผู้ต้องหาไปโรงพักร้องไห้นะคืออะไร นะน่าเชื่อว่าทำผิดจริงแล้วกลัวจะติดคุก เลยร้องไห้ นะ คนซื่อๆนะนายบอยถ้าเป็นคนซื่อๆแล้วจะไปโพสต์ Facebook นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้า Facebook ได้ยังไงล่ะ นะคิดแค่นี้ก็พอแล้วครับคุณตำรวจครับ นายบอยเนี่ยยอมรับเลยว่าการโพสต์ Facebook เป็นเรื่องโกหก นะ หน้ากาก200 ล้านชิ้นเป็นเรื่องโกหกโรงงานโกหก แค่อยากโชว์อยากดังเท่านั้น การที่เป็นคนชอบโกหกโกไหว้เนี่ยโพสต์ Facebook เนี่ยตำรวจจะบอกว่าเป็นคนซื่อได้ยังไงโอ้โหผมว่าตำรวจไม่น่าพูดนะทำไปทำมาก็อย่างศรีสุวรรณเขาว่า เฮ้ยแบบนี้ตำรวจจะช่วยเหลือนายบอยหรือเปล่าเขาตั้งข้อสังเกตตั้งคำถาม นะระวังไปเจอมาตรา200มาตรา157นะฮะ นะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับ ทั้งที่นายบอยเนี่ยเป็นคนโกหกตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วนำข้อมูลเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็กลายเป็นคนก็คือคนโกหกแล้วจะบอกว่าเป็นคนซื่อได้ไงคนซื่อก็ต้องไม่โกหกสินะฝากพี่น้องตำรวจนะผมก็เชียร์ตำรวจอยู่ นะแต่ถ้าตำรวจคนไหนทำอะไรดูไม่เข้าท่า แบบเนี้ยผมดูแล้วไม่เข้าท่าการให้สัมภาษณ์แบบเนี้ย นะดูไม่เข้าท่า